ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับผมนะครับ แล้วก็จะมาช่วยสาธิตการใช้แอปพลิเคชันของ K-Mobile Banking นะครับ เป็นของธนาคารกสิกรไทย เห็นว่ามันสะดวกสบายดี ก็เลยนำมาให้ทุกคนได้ดูได้ใช้กันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ไปโหลดแอปพลิเคชันจาก Play Store มาก่อนนะครับ โหลดเสร็จก็ติดตั้งในโทรศัพท์เราให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมา คลิกเปิดขึ้นมาปุ๊บ มันจะหน้านี้เป็นหน้าดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ แล้วก็จะเป็นต่อมาก็จะขึ้นเป็นหน้าให้ใส่รหัส password ที่เราตั้งไว้ ครั้งแรกที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ก็เขาจะให้ใส่อีเมล แล้วก็โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็เขาจะให้เราตั้งค่ารหัสที่เราจะใช้เวลาเขาใช้ครั้งต่อไปนะครับ หลังจากเราตั้งเสร็จปุ๊บก็จะได้เป็นตัวนี้แล้วครับมา เมื่อเราเปิดใช้ครั้งต่อไป เขาก็จะให้เราใส่รหัสตัวที่เราตั้งไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ปุ๊บพอเข้ามาที่ระบบเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็จะมาเจอกับหน้าบัญชีของเราก็จะมียอดเงิน ชื่อบัญชีหมายเลขบัญชี แล้วก็แถบคำสั่งโอนเงินเติมเงินจ่ายบิลแล้วก็อื่นๆอีกมากมายครับ ส่วนตัวผมเองส่วนมากแล้วผมจะใช้โอนเงินกับเติมเงินครับ ดูการเติมเงินกันก่อนนะครับ ก็เข้ามาที่เติมเงินให้คลิกตรงนี้ครับ เติมเงินปุ๊บ มันก็จะมาหน้าให้เราเลือกว่า จะเติมของค่ายไหน ดี แท็ก เอ เอส True Move มันจะมีทุกค่ายนะครับ อันนี้ผมเลือกที่ ดี แท็ก นะครับ แล้วก็พอเลือกปุ๊บมันก็จะให้เราใส่จำนวนเงิน ก็มาผมเลือก ห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์อ๋ออันนี้ผมลืมไปนะครับ เบอร์ เบอร์ผมได้ได้กรอกไว้แล้ว เป็นเบอร์ที่ผมใช้เติมประจำนะครับ คือถ้าเราเติมเบอร์นี้เป็นประจำนะครับ เราก็ให้ตั้งค่าให้เครื่องมันเซฟเบอร์เราไว้ในโปรแกรมเลยนะครับ ทีหลังเราเข้ามาเราก็ไม่จำเป็นจะต้องกรอกเบอร์ใหม่อีกครั้งนะครับเราอย่างตัวนี้ผมได้ทำการบันทึกเบอร์ของผมไว้แล้ว ผมก็แค่ทำการเลือกจำนวนเงิน แล้วก็คลิกตรงเติมเงินนะครับ พอคลิกเสร็จปุ๊บก็เรียบร้อยครับโปรแกรมมันจะบอกว่าทำรายการสำเร็จเติมเงินจากธนาคารกสิกรไทยหมายเลขบัญชี แล้วก็เติมให้ ดี แท็ก เบอร์โทรนี่นะครับจำนวนเงิน ห้าสิบ บาท วันที่ อันนี้เลขที่ทำรายการ ไอตัวนี้จะเป็นสลิปนะครับ สลิปจะถูกบันทึกในเครื่องเราโดยอัตโนมัตินะครับ ให้เข้าไปดูได้เลยนะครับในเครื่องเราเก็บไว้เป็นหลักฐาน อลองมาดูเติมอีกเบอร์หนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็น เบอร์ เอ ไอ เอส วัน ทู Call ของผม ก็คลิกเลือกที่ เอ ไอ เอส วัน ทู Call เบอร์ก็เหมือนเดิมครับ ผมได้เซฟไว้ในโปรแกรมของ ธนาคารเรียบร้อยแล้ว ก็เลือกจำนวนเงิน คลิกเติมเงิน รอมันโหลดแป๊บหนึ่งระบบทำรายการ มันก็จะบอกว่า เเติมเงินจากธนาคารกสิกรไทยมายังเบอร์มือถือ เอ ไอ เอส เบอร์นี้จำนวนเงินหนึ่งร้อยบาท ยืนยันไหม ถ้าเรากดยืนยันก็แสดงว่า เติมเงินเรียบร้อยนะครับ กดยืนยันปุ๊บทำรายการสำเร็จมันก็จะบอกนะครับ ก็เหมือนเดิม เหมือนที่เติม ดี แท็ก นั่นแหละครับ ปุ๊บทีนี้ก็เติมเสร็จก็จะเป็นหน้า ยอดเงิน หน้าแรกของเรา เห็นว่ายอดเงินจะลดลงไปนะครับ เท่าจำนวนเงินการเติมเงินที่เราได้ไปเติมกับมือถือ ซึ่งการบริการการเติมกับมือถือนี่ไม่มีค่าบริการนะครับ ค่าบริการเป็นศูนย์บาท ก็เราก็จะไม่ต้องเสียค่าบริการการเติมเงินนะครับ ต่อไปเราลองมาโอนเงินกันบ้างนะครับ โอนเงิน <coughs> ก็คือคลิกตัวนี้ โอนเงินมันก็จะมาหน้านี้ โอนเงิน ให้เรามา คลิกเครื่องหมายบวก รายการใหม่ แล้วมันก็จะขึ้นบัญชีอื่นๆให้เรานะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เซฟเป็น รายการบัญชีโปรด ถ้าเรา เซฟเป็นรายการบัญชีโปรด เราก็เข้าตัวนี้นะครับ รายการโปรด มันก็จะ ขึ้นเป็นรายการบัญชีที่เราเซฟไว้ให้เลย โดยที่เราไม่ต้องกรอกหมายเลขบัญชีใหม่นะครับ แต่เราอันนี้เรายังไม่มีเราก็เข้ามาตัวนี้ก่อน รายการบัญชีใหม่ บัญชีอื่นๆ คลิกเข้าไปปุ๊บ พอคลิกเข้าบัญชีอื่นๆ มันก็จะให้เราเลือกว่า เราจะ โอนเงินเข้าบัญชีของธนาคารอะไรนะครับ ก็มีออมสิน <coughs> ก็มีออมสิน กรุงเทพ กรุงไทย กสิกรไทยนะครับ มีแทบทุกธนาคารนะครับ ยกเว้นธกสแล้วก็ธนาคาร U ยู โอ บี แล้วก็ที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยกันนี่จะยังไม่ support นะครับ เอ่ออันนี้ผมจะเลือกเป็นของกรุงไทยนะครับ คลิกเลือกกรุงไทย แล้วก็ คลิกตรงกรอกเลขบัญชี กรอกเลขบัญชีรับโอนนะครับ ก็ คลิกตรงกรอกเลขบัญชีรับโอน แล้วก็ใส่หมายเลขบัญชีที่เราได้มา พอเสร็จปุ๊บก็กด ดอนนะครับถูกต้องตรงนี้ มันก็จะมาหน้าใส่จำนวนเงินนะครับ เราก็ใส่จำนวนเงินไป ห้าบาท สิบบาท ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็เอ่อ ถ้าโอนภายใน ธนาคารเดียวกัน อย่าง กสิกรไทยโอนไป กสิกรไทยนี่ฟรีนะครับ แม้กระทั่ง คนละสาขาคนละจังหวัดต่างจังหวัดนี่ก็ฟรีนะครับ ไม่เหมือนโอนที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ ถ้าเราโอนที่ตู้ เอ ที เอ็ม นี่ เราจะเสียรู้สึกถ้าจำไม่ผิด สิบห้า บาทนะครับ ถ้าเป็นต่างธนาคารนี่ ยี่สิบห้า บาทนะครับ แต่ถ้าเราใช้แอปพลิเคชันเนี่ยต่างธนาคารเสีย สิบห้า บาทนะครับ แต่ว่าถ้าธนาคารเดียวกันนี่ไม่เสียนะครับ กรอกจำนวนเงินเสร็จปุ๊บก็ดอนนะครับ กดดอนปุ๊บ ตรงนี้ นี่ครับ แต่ไอ้นี่ผมไม่ได้กรอกหมายเลขบัญชี ไม่ได้กรอก จำนวนเงิน ไอ้ตรงโอนเงินนี้มันก็เลย ไม่ขึ้นสีเขียวเพื่อให้คลิกโอนเงินนะครับ เพราะว่า ผมไม่รู้จะโอนไปให้ใคร ในตอนนี้ไม่มีเงินจะโอนให้คนอื่นแล้ว อันนี้ทำเป็น ตัวอย่างคร่าวๆให้ดูนะครับ ถ้าเราทำถูกต้องไอ้ตรงนี้มันจะขึ้นเป็นสีเขียว ก็คลิกโอนเงินปุ๊บ ก็จะ มีสลิปออกมาให้เหมือนกับ ตอนเราเติมเงินนั่นแหละครับ จะมีสลิปเป็นว่า โอนจากบัญชีเราไปหาบัญชีผู้รับโอนนะครับ เป็นหลักฐานในการโอนเงินนะครับ พอโอนเสร็จปุ๊บก็ กลับมาหน้าแรกนะครับ <coughs> ยอดเงินเราก็จะลดลงตามจำนวนเงินที่เราโอน นะครับ ก็ลองศึกษาแล้วก็ เอามาลองใช้ดูนะครับ ซึ่งมันเป็นโปรแกรมที่มีประโยชน์ในยามที่เราฉุกเฉินไม่จำเป็นจะต้องเดินทางไปธนาคารนะครับ มันจะสะดวกสบายเวลาเติมเงิน หรือว่าโอนเงิน อะไรต่างๆ จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็ทีนี้ก็ เสร็จทุกอย่างแล้วเราก็มาออกจากระบบกันครับ โดยคลิกตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะถามเราว่า จะออกจากระบบใช่ไหม เราก็ตอบตกลงออกจากระบบ นี่ครับ ก็จะกลับมาหน้า แรกหน้าเดิมเหมือนเดิมนะครับ เอ่อ ระบบนี้รู้สึก ว่าจะปลอดภัยดีอยู่นะครับ เพราะว่าเขาจะผูกหมายเลขบัญชีธนาคารของเรากับเบอร์โทรศัพท์นะครับ ซึ่ง เอ่อ จะไม่มีใครที่สามารถที่จะ โอนเงินหรือว่าแฮ็กข้อมูลเราได้ง่ายๆนะครับ ถ้าไม่มีซิมโทรศัพท์ของเรานะครับ เว้นที่จากโทรศัพท์เราจะหาย ถ้าโทรศัพท์หายเราก็สามารถที่จะแจ้งอายัด หมายเลขโทรศัพท์กับทางธนาคารได้นะครับ ครับ ก็วันนี้ก็มีแอปดีๆมาแนะนำ เดี๋ยววันหลังมี แอปอะไรดีๆมาแนะนำอีก ก็จะนำมาเผยแพร่ให้รู้กันครับผม ครับ สวัสดีครับ